ตาเอียนวันนี้ครับ
งวดที่ผ่านมาให้เพิ่นตัวใดคือ พี่น้องคือบอกตามคักแท้จำได้บ่ครับ
ได้บอกเด่นสามเลย
โอ้เดือนสาม
อืม
งวดที่ผ่านมาเด่นสาม
บ่ งวดที่ผ่านมาเด้
ครับ
เออแต่ว่างวดนี้เอาสองตัวเด้อ
นั่นแหละเพิ่น อืม
แปดเจ็ดกับแปด
งวดนี้เจ็ดกับแปด
เออ แม่น
เลขวิ่งมีบ่พีงวดนี่
เออก็นี่ล่ะวิ่งเจ็ดเลย
วิ่งเจ็ดเลยมันบ่ครับ
เออวิ่งเจ็ดวิ่งแปดสองตัวเลยล่ะ
โอ้
โอ้เจ็ดกับแปด
มันแค่มันอยู่ร่วมกันนะ
โอ้เจ็ดกับแปดมันอยู่นำกัน แต่ว่ามันกอดข้อกันมาได้บ่พี่
แม่น ใช่
กอดข้อกันล้อมอ้อมมาเลยแม่นบ่
โอ้ว่ามันบอดี้มันต้องมีตัวประกบอยู่สองตัวนะ
โอ้มันต้องมีตัวประกบ
แม่น
แต่ว่ามื้อนั้นพี่ให้ไปตัวใดขันมื้อนั้น
ไอ
ที่มาต่อ้งวด
โอ้บ่แม่นบ่แปดเจ็ดบ่อยู่ในหั่น
บ่แปดเจ็ดกับเจ็ดแปดนี่แหละมื้อมาต่องวด
กับหกกับสามหกเนาะ
ครับสามหกบ่
แปด แปดเจ็ดกับสามหกบ่
จ้า
โอ้
แม่นบ่ครับ
หกแปดเจ็ดกับสามหก
ครับ
บาทนี่
บาดนี้มือนี่มาตามชุดสามตัวได้มือนี้
บาทนี่สิบอกสองแปดหกอืมเขียนเด้อ
สองแปดหก
โอ้หลักร้อย
เออสองแปดหก
สองแปดหก
ล่างแปดเออหาแปด
ล่างห้าแปด
ล่างห้าแปด
นั่นล่ะ โอ้ถูกต้องเลยสองคูณ
เท่านี้ป่ะพ่อ
ครับผมนี่
แขนแขน
เห็นฉันเลย เนาะโอ้ยได้เกือบเสียงดังกว่านี้ด้วยเมื่อย
สองแปด กับห้า อุ้ยเดี๋ยวจังกึบพ่อเดี๋ยวจังกึบ
แล้ววิ่งเจ็ดกับแปดบอกว่าเจ็ดกับแปดพอวิ่ง
เออว่า
วิ่งเจ็ดกับแปดสันละว่า
ว่าหันตกสามมันนี่หันตกเจ็ดเสร็จด้วย
อืม
ก็เลยแปดซุ่มนั่นเดี๋ยวมาใส่มัน
อืม
เออ ดึงลงมาใส่ตัว
ครับ
เออ
สองแปดหกนี่ตัด
สองแปดหก
ตัดในนี่แมันบ่พอ
แม่น
กับห้าแปด
สายตรงแล้วนี่
คือวิ่งเจ็ด
ตัดเด้อตัดเด้ออย่าว่าบ่ตัด
เดี๋ยวแปดอยู่เทิงสองอยู่เคิงหกอยู่ใต้ นี่สายตรง มันจะออกสองแปดหกสันตัว
คือวิ่งเจ็ดกับแปด
เออบาทนี่
นักแปด
หาอยู่นี่ มันก็จะเป็นห้าแปดสันตัวเลขล่างของมัน คู่กัน
อืม
จ้า
สามตัวมีสุดเดียวแม่นบ่
วิ่งเจ็ดมาแต่ใส่พ่อ
หึ
วิ่งเจ็ดว่ามีครูมันบอก
เอาก็
เจ็ดเจ็ดศูนย์
ก็อันที่ยังก็อัน
แล้วจับใส่กันแปดเจ็ดเจ็ดแปดนี่
เออเออใช่กันเหรอนะแม่
โอ้จับใส่กันพ่อ
จับ
เออ
สิงเจ็ดแปดอีกคู่หนึง
ต้องงวดปล่อยให้ตัวไหนก็พ่อ
โอ้เออ นี่นี่นี่
แปดเจ็ดกับสามหกแม่นบ่
มันสิหกแปดเจ็ดอะลักร้อยแซ่น่ะ
ยังเอาไว้บ่พอ
น่าเอาไว้บ่ต้องงวด
ฮะ
เอาเอาบ่นี่
ตองวดยังเอาบ่จ้า
เอาแปดเจ็ด
เอาบ่ชุดนี่
เอา
แสดงว่าเจ็ดแปดกับ
เอาอยู่เดี๋ยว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 
เอาแปด
สามหก
เอา
เจ็ด
ใส่นะ
เราวิ่งแปดเด้งต้อง
เอาเอาเอาไม่เอาคักคักเก่งเก่งๆดู
อืม
เจ็ดแปดไปด้วยอีกคู่หนึ่ง
หกแปดเจ็ดบวกสามหกมานี่ก็สองแปดหกบวกห้าแปดเขียนให้แม่เนาะ
พูดผู้เจียน
ว่า
ครับ
โอเค
มันเป็นห้าแปดสิพี่บัตร
อ่าแปดเด็กล่าง
เลขล่าง
บอมันสองคู่ไง
อ๋อ
เออ
เอาไว้โลดเจ็ดแปดกับห้าแปดเนาะ
อืม
เลขล่างห้าแปด
คู่นี่เออ คู่นี่กับคู่นั่นน่ะอันน่ะ
อ่าเจ็ดแปดกับสามหกนี่
น้อยคู่หนึงดอก
เด็กล่าง
เจ็ดแปดกับสามหกเป็นเลขล่างสิพี่
แม่น
หันมามาล่างที
มาลาง
ให้พี่น้องบนล่างรถพ่อ
อ่า
ให้เพิ่นเอารถเพิ่นจัด
จ้า
ไป
อืม
ตามนั่นแหละ
กลับบนล่าง
ไปนี่ว่าว่าว่ามาเพิ่นเฮ็ด
แน่แม่แน่แม่แม่แน่แม่งวดนี่ก็ได้
มั่นใจบ่พ่อ
ต่ำป้งให้แน่แม่
เป็ดตะได้เฮ่บ่พ่อ
ได้เฮ
ได้เฮ่แท้เนาะ
เออสองแปดหกตึงรถโอ้ย
บู๊ เอาอีกแล้วอีพ่อบานนี่
เออ
จัดหนักเลยครับบาน
เออ จัดหนักเลย
อืม
สองแปดหกนี่เฮ่ตึงมันบ่พี่
แม่น
เอ้ยบาทนี่
เออ
โอ้ยว่าหันบ่ได้ตัด
เลขล่างหาแปดได้ลืมเด้อ
พ่อเบอร์โทร
เบอร์โทร
แน่
ขอเบอร์โทรครับพ่อ
จ้า
คือว่าสิบ่เอาอีหยัง
เอา
เอา
มา
เอาเบอร์โทร
ให้ลงบ่
เอารถลงไปรถ
เนื้อให้เลขเข้าก่อนจังเอาบ่
หรือว่าให้ได้สะดวกให้เลขเข้ากันบ่
เออ เอาเอา
ในเรียกเขาจะฟันยังเอาเนาะพอเนาะ
เบอร์ไหน
ฮะ
ให้มันต่ำตึงอีกสักก่อนเนาะพ่อ
ลงบ่วันนี้
เอาให้มันตามตึงงวดนี้ก่อนค่ะนะ
จ้า
เออ เอาเนาะ
จ้า
อ่าเอาสันลองอีกจังหวัด
ง่าย
วงกลมตัวใดพอ
ตัวมักตัวชอบ
ตัวมากตัวชอบ
ตัวมักตัวชอบพ่อตัวไหน
ตัวเน้นพ่อตัววงกลม
นักนักๆตัวงวดนี่
สองแปดหก
สองแปด
สองแปดหก
แปดหก
หก
สองตัวเด้พ่อ
เออ ฮะ
สองตัว
สองตัวจ้า
ห้าแปด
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 ตัวมักตัวชอบ
เน้นห้าแปดกับสองแปดหก
สองแปดหกกับห้าแปดตัวชอบ
แม่น
โอ้บ่หลาย
จังสีเลยบอกพ่อ
สุดยอด
นี่
เออคือมือนั่นแล้ว
อันนี้เป็นเลขคำนวณบ่ตา
พอเอียนเราบ่ธรรมดาเด้
เว้ยเบา
นะ
อพอเอียนแม่นเด้อดิ
เลขคำนวณบ่จ้า
นะครับเรียกคำนวณเอา
ฮะ
แม่นแท้แม่นบาเด้อพี่น้องงวดบาง
โอ้
เอา
หัน
ว่าหันก็
นั่นล่ะได้อยู่
นั่นเอาที่แล
สามหกหก้สามโคโล
วน้อยใจ เออ
จังตัวใหญ่เอาน้ำพอสี
มั่นใจบ่พ่อ
มั่นใจ
มั่นใจ
เออห้าสิบห้าสิบ
อ่า
โอ้ย
โอ้ยบ่บ่สั่นได้ว่า
ก็มั่นใจหน่อยแท้
มันใจกะร้อยแล้ว
เออ เออ
ตัวใดก็พ่อสิตำตึง
ฮะ
ตัวใดก็จ้าสิตำตึง
คือสองแปดหกนี่แหละ
ตำตึงเลยเห็นปะ
สองแปด
สองแปดหกนี่จำตึงที่ครับ
แม่น แม่นโอ้ยในแม่ในแม่
อืม
เห็นบ่เฮาว่าอยู่พุ่น
อืม
แม่น
เออ
สองแปดหกตามตึง
มึงเนี่ยยิ่งลงมาตัวก็คิดอยู่ในจังได๋ก็63แม่นอีหลีอะ
ครับ
ออกอีหลีเนาะ
เลขล่างก็07นี่อยู่นำกันเลยนี่
อืม
ในล็อกนี่
อืม
แตกบนแตกล่างค่ะ
งวดนี้
งวดนี้
งวดนี้เอาใส่ตรง
วันนี้สายตรงตัวได้ละพ่อ
คันที่ว่าไปหลายมันแฮงหลาย
ตัวไหนพ่อ
อืม
ตัวได้ตัวได้สายตรงพ่อ
คันใส่ตรงนี่มันสิสองแปดหกนี่มันสิยิง
สองแปดหก
โอ้สองแปดหกนี่สายตรงมัน
ใส่กัน ล่างสิห้านี่สิไปใส่แปด
ห้าแปด
ก็เลยเป็นห้าแปดสันนี่
พ่อขอถามแน่จ้า
มันนี่สายตรง
ว่า
สูตรนี่พ่อเฮ็ดมาโดนไป
บู๊ยจักปีละบุญนี่จนลืมข้าว
เข้ามาตลอดบ่พ่อ
แม่น
ป๊าด
หาเขาหาบ่อนละ
มีเข้ามีหลุด
ลังเจมนก็เข้าหังเจก็บ่เข้า
แต่ว่าข่าวร้ายก็หลุด
เออคันได้ตั้งเจก็โทรบอก แต่บางเด้อลูกก็สิโทรมาหาพ่ออีกเด้บัดนี้ว่าติ
อ่า
โอ้ยจะมันสิได้ว่าสนุกมันได้ขนาดเจ้าของเขียนไว้ก็ยังว่าไปซื้อมันเป็นน้ำบอมซินยังว่า
จ้า
บอมสิ้น
หึ
น้ำบอมซิ่ง
เป็นน้ำบอมสิ้น
บอมสิ้นบ่พ่อ
แม่น
โอ้บอมสิ้นเฮาบ่วันไหนเนาะ
เขียนไว้คักๆนี่3 4คู่
เออ
คันแม่นได้นี่เด้ต่ำ63เลย
เป็นน้ำบอมชิ้นเอาพี่เช็คให้แน่เช็คให้แน่เอาเอานิ่งๆเด้อมาทางนี้ก่อนเด้อเดี๋ยวผม
โอ้ ยไม่เหลือใจเด้บ่ อันไหนอันไหนโอ้โอ้โอ้
พี่พี่กันเออนี่กันเอาเอ็นเอ็นจังหน่อยเอ็นเอ็น
เออ เอออ๋อ
เห็นแท้แน่นอนบ่
ว่าที่นอนนี่นะ
เจ้าอย่านอนเด้อเจ้าอย่านอนเด้อ
บอกเอ็นตาสีนอนละ
เย็นเอียนเตือนนอนลงเลย
เอาพี่น้องแคปหน้าจอเด้อครับ
เออ
แคปหน้าจอค่ะ
วิ่งเจ็ดกับแปด
จ้า
วิ่งเจ็ดกับแปดเจ็ดกับแปดหาลังเทียหามกอดข้อกันมาพี่น้องกับพี่แจนหน้าเอาครับ
เออ แม่นเอามันกอดข้อกัน
อืม
มันตกแปดแปดมันสิเป่าอยู่สมอ
หืม
หืม
แปดแปดมันสิเป่าอยู่บ่
เอาลงไว้บ่ ตกแปดแปดติ
แม่นบวกนี่ก็นี่ก็ได้แปดอันนี้ก็ได้แปด
อืม
หนึ่งกับเจ็ดก็เป็นแปดเป็นบ่
โอ้มันตกแปดแปดว่าสั่น
จ้า
นั่นล่ะ
ตกแปดแปดว่าสั่นเอา
สูตรอีพ่อ
เออ
พี่น้อง
ได้แปดแปด
เอาพี่น้องกับฟังไว้ก็ได้เด้อค่ะ เด็กเป่าแปดแปด
เอา
บ่นี้ยังก็
ไปทางพุ่นพี่บ้านนี่
สูตร
พี่
ว่า
ไปทางพุ่น
สูตรพ่อเอี้ยง
โอ้
เออ
พ่อเอาตรงกลางครับเนี่ย
เพราะเอื้อน
เออ
พ่อเอื้อนเอื้อนเด้อค่ะเงยหน้าขึ้นแน่จ้า
ก็เอื้อนเด้อ
โอ้ย
รูปรอดบัดนี้
เสือคือ
ดังบันนี้แหละอีพ่อ
เฮ้ย ขอรูปหน่อยเนาะ
แน่
เซ
เออ
สูตรคำนวณพ่อเอื้อนจ้า ตัวมักตัวชอบพ่อ
แปดหกสองแปดหก
ตัวมักที่สุด สองแปดหก
อืม
กับยังจ้า
ห้าแปด
กับห้าแปดจ้า
จ้าเออเนี่ยเนี่ย
หนึ่งมีนาหกเก้าจ้าพี่น้อง
เออ
ย้ำมาอีกพ่อจ้า
เอาแปดเป็นหลักเด้เอาแปดเป็นหลักเด้
ตัวใดตัวสิตำตึง
เอาแปดเป็นหลัก
เพราะว่ามันได้แปดเด้
จ้าตัวตำทึ่งตัวใดพ่อ
ของตัวนี่ละตั้งแปดเจ็ด <laughs> แปดเออเออแปดหกแปดเจ็ดสองตัว
แปดหกแปดเจ็ดนี่แหละว่าสั่น
แม่นบ่ไปไสดอก มันสิอยู่นี่ล่ะเลข
ขอเสียงในอยพ่อตัวใดก่อมักอีหลี
แน่
เจ็ด
มักคือตัวเนาะ
เอา เอาดัง ๆ พ่อเอาดัง
ทั้งสองตัว
ตัวมากที่สุดพ่อ
เนี่ยสองแปดหก
เอาไปทั้งพ่อไป
ตัวมากที่สุดสองแปดหกว่าสัน
เออมักที่ แน่นอนเลย
จะว่าแปดหกแปดเจ็ดนี่บ่ไปใส่ว่าสันละว่า
นั่นเดียว ให้เราตล